มาแล้วครับผมชุดอาบน้ำเที่ยวทิพย์สะสมโทเค็นเพื่อนำมาแลกรางวัล ไหนไปดูซิมันเป็นยังไง อ่าฮะ จ้าเข้าให้ เฮ้ยหล่อเท่เลท่อ แต่ว่าเองยังอาบน้ำไม่เสร็จเหรอ อ๋อฟองยังติดหัวอยู่เลยครับน้องๆโดยตู้นี้จะมี2ชุดนะครับผมแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงด้วย พี่บอกตามตรงนะครับชุดผู้หญิงคือสวยมาก พี่ว่าสาวๆเนี่ยน้องๆที่เป็นผู้หญิงน่าจะชอบชุดนี้นะครับผม ส่วนตัวผู้ชายก็เท่นะครับซิกแพคมาเต็ม เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะสุ่มทั้ง2ชุดเลยเว้ย เพราะว่าพี่จะเอามารีวิวให้ดูเลยนะครับผมว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยอันไหนมันจะสวยกว่ากัน
Okay.
แต่จริงมันก็แล้วแต่คนชอบอะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับผมน้องๆว่าพี่เพิ่มจะหมดกี่เพชรครับคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ตอนนี้เลยว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นะ
Okay.
รอบแรกได้เลยตามสเต็ปช่องเราอุ้ยกล่องทองกล่องทอง กล่องทอง โป้งกดเลยละกันเฮ้ย อะไรอะ อ้าวได้รองเท้าเพื่อ เฮ้ยแบ่งอุตส่าห์ดีใจไปอีก มาเลยน้องชายฮู้โคตรเท่ เอาเฮ้ยดวงมันดีเกินไป อะไรอะ โอ้กระโปรง เอามาเพื่อผมเป็นผู้ชายครับ GM
Nope.
ไปอีก อ้าวมันเกินไปแล้วจริงๆอ้าวโหเฮ้ย3ช็อต เสื้อ โอ้ยอะไรของ GM ครับเนี่ยโอ้มีแต่ตัวผู้หญิงนออีไหนก็เป็นหมวกนะครับน้องๆไปอีก มาดิ 1,800 เพชรแล้วนะครับ ไป โป้งเอาให้ โอ้ดอกไม้เต็มเลย ตอนนี้โทเค็นพี่70อันนะครับผมคือสามารถแลกได้แล้ว1ตัวนะนี่ประมาณนี้เลย ก็ไม่แพงนะครับผมหมดไปประมาณ 1,800 เพชร ก็ได้เลยนะพี่จะแลกตัวผู้ชายก่อนนะครับผมไป เวลีคือชา โอ้หล่อเท่มากเลยน้องชาย มา นี่ครับผม ได้ของทั้งหมด5ชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่เลยละกัน นะแลกเลยตัวผู้หญิง ยาฮู ได้5ชิ้นเหมือนกันครับผมอ๋อมีมะนาวด้วย มะนาวหรือแตงกวา นี่นะครับผมชุดผู้ชายทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นชุดอาบน้ำที่แบบว่าเท่อยู่นะ ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมแต่พี่ว่ามันก็ดูเท่อะ
Okay.
ส่วนชุดผู้หญิงเนี่ยพี่ว่ามันสวยตรงหัวเว้ยทุกคน เป็นผ้าโพกหัวอาบน้ำอ่ะพี่ว่าสวยนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ค่อนข้างที่จะ สั้นไปหรือเปล่า แต่ก็ดูสวยดีครับผมมีลายสักปลาอะไรวะ น่าจะปลาหางนกยูงอ่ะ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการแต่งชุดอาบน้ำไปยิงหัวในบัตรพระเจ้าเว้ย คือพี่จะสร้างห้องพระเจ้าเป็นแบบห้องไฮไลท์ของจริงอะครับคือแบบจะมีแต่ปืนไฮไลท์อะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่นะผมน้องๆห้องไฮไลท์แบบบัตรพระเจ้า คือแบบพี่ล็อกปืนมาเลยครับว่าจะเอาอะไรบ้างแค่นั้นแหละ คือแบบว่าเล่นไฮไลท์เล่นดึงหัวมันไม่ซื้อหมวกกันหรอก พวกซื้อหมวกก็คือพวกที่แบบใจไม่ได้ครับ ตอนนี้พี่ก็มายิงกับช่องพี่ฮอนลอนนอยกับช่องพี่ปาวานะครับผมฝากไปกระทืบปุ่มติดตามเขาด้วย มาเลย ชุดอาบน้ำ เอ้าน้องสาวอาบน้ำอยู่เหรอ น้องสาวอาบน้ำอยู่เหรอ <laughs> หัวแตกแบบไม่รู้ตัวครับงงกันน่ะยาฮู super jump เอามายิงอะไรทุกคน ยิงอะไรน้องชาย เฮ้ย โอ้โหทุกคน แต่พี่ว่าหัวมันไม่ค่อยเท่นะครับเหมือนแบบคนอาบน้ำไม่เสร็จอะแล้วมาเล่นเกมอะ สวัสดีเพื่อนหัวแตกหัวแน่นอนครับผมทุกคน โอ้โห <laughs> ไอ้นี่เท่ว่ะถอดเสื้อเล่นว่ะ ว่ะใส่กับกล้ามทองก็สวยนะครับเนี่ย เอ้ยเท่ว่ะไอ้นี่เท่นะถอดเสื้ออาบน้ำ มาดิเพื่อน หัว มาดีมาใครจะถูสบู่เก่งกว่ากันมาดิ โป้งเรียบร้อยครับผมหัวแตก เสียเวลาอาบน้ำอ่ะอ๋อ ยิงเสร็จว่าจะไปอาบน้ำต่อครับน้องๆเฮ้ย เกตวอลอย่างเท่ครับเกตวอลมีแบบบาเรียครับมีเปล่าเท่เปล่าหัว หัวเฮ้ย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  ใครสอนให้เอาเกตวอลมาเล่นมาเนี่ยปั๊มยาแป๊บเพื่อน พี่ว่าดูในเกมด้านหลังก็อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรนะผมต้องดูด้านหน้าเว้ยเพราะว่ากล้ามมันสวยนะ พี่ว่าชุดเนี้ยกล้ามสวยนี่ไงล่ะ วิ่งไปไม่ดูเลยเนาะสงสัยลื่นสบู่เฮ้ย มาเลยน้องชายหัว เรียบร้อยหัว หัวหนึ่ง มานะมานะ ถูสบู่เป็นยัง มาดิ เหงาเหงาอยากโดนเหล่ากระบาล เฮ้ย เฮ้ยโดนวงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนิ่มๆเท่จ้า ไหนยืนเทียบดิชุดผู้ชายชุดผู้หญิงในเกมยืนเทียบดิ ดูดิทุกคน เท่ไหม ก็ดูเข้ากันดีนะครับผมใครมีแฟนก็ซื้อให้แฟนนะครับอ่ะ
Okay.
เป็นชุดคู่ได้นะชุดอาบน้ำคู่อะไรเงี้ย หน้านี้หน้าร้อนด้วยแต่เวลาเธออ้อนนะน่ารัก มาโอ้โห ไอตัวกูจะแตกเฮ้ย อ๋อ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหัว ห้องไฮไลท์แบบห้องบัตรพระเจ้าอ่ะทุกคน
Okay.
มาดิ หัว หัวสองเอ้ย หัวสองละหัวสองละหัวสองละเท่ละเท่ละ เฮ้ย พี่เอาสกายเลอร์มาเล่นนะครับผมมันเด้งเลือดโคตรไว
First blood.
เมื่อกี้พี่ลื่นสบู่นะครับผมก็เลยแบบนั่นแหละหัวแตก คนมันลื่นสบู่เนาะมันก็แบบพลาดกันได้ เฮ้ย เฮ้ยเวอร์ Oh my god หัวหูแดงเถือก damage ฟ้าประทาน มาเด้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 เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว นั่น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  อือ โอ้โหงัด M500 ไม่ขึ้นเลย มาดิครับ โป้งเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Nope.
ไม่โดนได้ไงครับทุกคน เฮ้ยอือโอ้โห หัวเข่าเต็มเต็ม หัว อีกตัวเดียวครับผม วิธีเล่นวงสุดท้ายพี่จะสอนนี่ เห็นนะ กระโดดงัดนี่เลยครับน้องๆคือเราต้องวัดใจออกมาจากนอกวงอะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับตัวผู้หญิงนะครับผมนี่ในเกมก็ประมาณนี้เลยลวดลายก็ชัดนะครับผมแล้วก็มะนาวที่หน้าก็สวยดีนะครับแต่พี่ว่าเอามากินกับข้าวผัดดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเอามะนาวมาไว้บนหน้ามันไม่ได้อะครับ มาดิ แตงกวาเหรอเอ้านึกว่ามะนาว มาดิ เฮ้ยโหยคม มันคมเกินไปเพิ่ม มันคมเกินไป ต้องไปทำสายไฮไลท์แล้วล่ะมั้ง ไฮไลท์อัดหัวด้วยนะ เออเอเกต นี่ไงล่ะ ปืนในตำนานเอเกตอะ แต่ตัวผู้หญิงพี่ไม่ค่อยได้จับดิ มันเลยแบบ ท่าวิ่งพี่ว่าท่าวิ่งมันแปลกๆนะครับ ปกติจับแต่ตัวผู้ชายไงเพราะว่าพี่เป็นตุ๊ดอะ มาดิ เออมาเลยน้องชายหัว แอคแป๊บเชโดเฮ้ยสวยว่ะ รอเลยรอเลยตานี้เล่นลูกซองนะผม แตกหนึ่ง แตกสองไปดิ อ่าฮ่า เจ็บนี่รถปูอัด อือหัวสอง เฮ้ยโอ้ยมันไปล็อกตัวล้มว่ะ มีน้ำแดงเราจะกินนางซ่วงมีนางซ่วงเราจะกินนางแดง มาดิ Desert นัดเดียว2 ควงหนึ่ง อุ้ย oh my god งัดหัวกระจุย เฮ้ย หัวหนึ่ง หัวหนึ่งหัวสอง อุ้ยสเต็ปจิงโจ้โคตรโหด เดี๋ยวนี้พี่ว่าพี่โดดยิงเท่ว่ะทุกคนโดดยิงแล้วแบบเข้าหัวนัดที่สองอะโคตรหล่ออะ หัวหนึ่ง มาเลยพี่ฮอน จบครับผม จิงโจ้เลบานอน ยาฮู ปาวปาว ฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนลอนนอยแล้วก็ช่องพี่ปาวานด้วยนะครับผมทางน้องชอบวินี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์มารับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ